เริ่มสร้างเงิน หนึ่ง ล้านบาทแรกก่อนอายุ สามสิบ เนี่ยจะสามารถทำได้จริงหรือเปล่านะครับ และถ้าเกิดว่าเราอยากจะเริ่มต้นทำให้ได้เนี่ยมีวิธีการมีแนวทาง มีเส้นการเดินทางอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาสรุปวิธีการทั้งหมดนะครับไว้ใน Wealth Wisdom Podcast อี พี นี้ครับ ก่อนจะเข้าไปฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ความรู้การเงิน อสังหาริมทรัพย์ และสินเชื่อที่จะมีออกมาอีกทุกสัปดาห์นะครับ สวัสดีครับ ผมวิทย์อิทธิศักดิ์นะครับ ตอนนี้เราทุกคนนะครับอยู่ในช่วง Wealth Wisdom Podcast นะครับ พอดแคสต์ทางการเงินการลงทุนที่จะทำให้ชีวิตการเงินของทุกคนดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก่อนอื่นที่เราจะไปฟังเนื้อหากันนะครับ ต้องบอกว่าทุกคนฮะ ตอนนี้สามารถติดตาม Wealth Wisdom Podcast ได้นะครับ ทั้งบน Spotify SoundCloud นะครับ Apple Podcast นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเห็นหน้ากันแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดตามได้บน Facebook แล้วก็ YouTube Guru Living ได้เลยนะครับ ชอบช่องทางไหนก็ติดตามกันช่องทางนั้นได้เลยวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเป้าหมายยอดนิยมนะครับของคนส่วนมากกันนะครับ ก็คือการเก็บเงินให้ได้สัก หนึ่ง ล้านบาทแรกนะครับ เอาล้านบาทแรกก่อนนะครับ ซึ่งมันมีเงื่อนไขเพิ่มเข้ามาด้วยครับว่าหลายๆคนครับเรียนจบมาก็ตั้งเป้าหมายมุ่งมั่นแล้วครับว่าเฮ้ยอยากจะลองเก็บเงินล้านแรกให้ได้สักก่อนอายุ สามสิบ ดู มันจะพอเป็นไปได้ไหมนะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับครับว่าผมเป็นอีกคนครับที่มีเป้าหมายประมาณนี้นะครับตั้งแต่วันแรกที่เรียนจบมาเลยนะ ดังนั้นผมว่าวันนี้ผมจะพยายามนะครับสรุปนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะวางแผนเดินทางเก็บเงินให้ได้สักล้านแรกเนี่ยมันต้องทำอย่างไรมีแนวทางอย่างไรบ้าง แต่ก่อนจะเข้าไปฟังอะครับก็อยากจะบอกนะว่าไอ้วิธีที่จะเล่าต่อจากนี้ครับไม่ใช่ทางลัด นะครับแล้วก็ไม่ใช่สูตรสำเร็จอะไรทั้งนั้นนะแล้วก็ต้องใช้ทั้งความอดทนความพยายามอย่างมากครับกว่าจะไปถึงได้เนาะแล้วก็ต้องแลกกับอะไรหลายๆอย่างพอสมควรเลยนะครับดังนั้นถ้าใครคิดว่าจะเข้ามาฟังคลิปนี้แล้วเจอทางลัดไม่ใช่นะครับอาจจะไม่เหมาะนะคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเดินทางตั้งใจเดินแล้วก็ เรียกว่าไม่ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสมมุตินะครับเอางี้ก่อนนะถ้าเกิดว่าเราเรียนจบเนี่ยปกติเราก็จะอายุประมาณ ยี่สิบสาม ใช่ไหมครับวัย New Jobber ส่วนมากอายุเริ่มต้นทำงานก็ ยี่สิบสาม เนาะดังนั้นนะครับหมายความว่า ยี่สิบสาม เนี่ยจนอายุ สามสิบ เนี่ยนะครับเราจะมีเวลาเก็บสะสมเงินทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ปี จริงๆมันไม่ เจ็ด เต็มหรอกนะครับแต่เซให้ เจ็ด ก่อนก็ได้นะครับ เจ็ด ปี ดังนั้นเรามาคิดง่ายๆครับสมมุติเราไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ไปลงทุนเลยเลยนะจะเก็บอย่างเดียวเลยอะ เอา หนึ่ง ล้านบาทนะครับแล้วก็หารกับเจ็ดเข้าไปหมายความว่าเราจะต้องเก็บเงินให้ได้ปีละ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ หรือถ้าหาร สิบสอง ออกมาครับก็จะได้ออกมาว่าแต่ละเดือนนับตั้งแต่วันที่เราเรียนจบเลยนะเราจะต้องเก็บเงินให้ได้เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับซึ่งฟังดูถ้ามาเทียบกับค่าเฉลี่ยนะครับของเงินเดือนขั้นต่ำในบ้านเราเนี่ย ก็ต้องเรียกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะ เพราะว่าเงินเดือนขั้นต่ำณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ หมื่นห้าพัน อ่าถ้าวิชาชีพหน่อยนะฮะ engineer นักกฎหมายเนี่ยก็อาจจะกระโดดไป สองหมื่น เป็นไปได้อยู่นะครับ ซึ่งคิดภาพตามว่าต่อให้เป็นเงินเดือน สองหมื่น เก็บ หมื่นสองพัน เนี่ยเหลือกิน แปดพัน แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเนาะสำหรับเด็กจบใหม่ทั่วไป แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามีบางกลุ่มอาชีพจริงๆครับ มีบางกลุ่มสาขาวิชาจริงๆ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะคุณหมอ อันนี้คุณหมอเราตัดไปก็ได้นะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วนะฮะว่ากลุ่มรายได้สูงมาก หรืออาจจะเป็นกลุ่มเภสัชกรนะครับ หรือว่าจะเป็นกลุ่มพวก ไอ ที นะครับ กลุ่มเซลล์บางกลุ่มที่เงินเดือนสตาร์ท สามหมื่น สี่หมื่น เนี่ยโอเค เขาอาจจะมีโอกาสเก็บได้สักเดือนละ หมื่นสองพัน บาทไปทุกเดือนได้นะครับ ซึ่งโอเคแหละเขาก็ถึงเป้าหมายอยู่แล้ว แต่วันนี้ผมขออนุญาตเอาเป็นกลุ่มค่าเฉลี่ย เป็นกลุ่มคนส่วนใหญ่นะฮะ ฐานกลางล่างของพีระมิดนะครับ ก็คือเริ่มต้นรายได้มาสักประมาณเซที่ หมื่นห้าพัน สองหมื่น เนี่ย เป็นไปได้หรือเปล่าที่พอจะเก็บเงิน หนึ่งล้านบาทแรกได้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นไปได้ครับ แต่ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าเรื่องแรกเลยครับ รายได้ทางเดียวไม่มีทางพอถูกไหม ในเมื่อวันนี้รายได้เริ่มต้นเรา หมื่นห้าพัน สองหมื่น จะเก็บให้ได้เดือนละ หมื่นสองพัน เนี่ย แน่นอนอยู่แล้วว่าเราต้องเป็นคนที่มีรายได้เสริม รายได้เพิ่มเติมบางอย่างมา จำเป็นมากๆครับว่าเราจะต้องมีแหล่งรายได้พิเศษเพิ่มเติมมาเพื่อที่จะเก็บเงินให้ได้มากขึ้นครับ วิธีการหารายได้เสริมจริงๆเราคุยกันในไปในพอดแคสต์วิธีการหารายได้เสริมเนี่ยจริงๆเราคุยกันไปในพอดแคสต์ อี พี ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อาจจะไม่ลงลึกใน อี พี นี้ แต่ก็อยากบอกครับว่าวิธีการหารายได้เสริมที่ง่ายที่สุดครับ คือหารายได้เสริมจากวิชาชีพหรือความถนัดความเชี่ยวชาญของเราครับ เช่น วันนี้ถ้าเราเป็นนักกฎหมายทำงานอยู่ใน law firm อย่างเงี้ยครับ เราก็อาจจะรับงานนอกนะครับในการเป็นที่ปรึกษากฎหมายหรืออะไรก็ได้นะครับ หรือวันนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นวิศวกรนะครับ เขียนแบบอยู่ในบริษัทนะฮะ เสาร์อาทิตย์เราอาจจะรับงานนอกเขียนแบบก็ได้ หรือวันนี้เราเป็นตากล้องนะครับ เป็นทีมงาน production เสาร์อาทิตย์เราอาจจะรับงานถ่ายนอกเวลา หรือถ้ามีงานอีเวนต์งานรับปริญญางานแต่งงานพวกนี้เราอาจจะรับอีเวนต์เสริมก็ได้นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ผมว่ามันเป็นรายได้เสริมที่ทำได้ง่ายทำได้เลย เพียงแค่จ่ายเวลาหน่อย ไม่ต้องไปพัฒนาทักษะใหม่ ไม่ต้องไปพัฒนาไม่ต้องไปพัฒนา skill ใหม่อะไรนะครับ อยากได้รายได้เสริมก็หารายได้เสริมได้เลยจากทักษะความรู้ชุด skill set ที่ตัวเองมีอยู่นะครับ ดังนั้นคนที่จะมีเป้า หนึ่งล้านบาทแรกเนี่ยผมว่ารายได้ทางเดียวไม่พอนะฮะมันมันจะต้องเป็นมนุษย์ที่แบบ สองร้อยถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเหนื่อยมากขึ้น แน่นอนการทำรายได้เสริมทำ job เสริมพาร์ทไทม์อย่างเงี้ยมันได้เงินจริง แต่มันเหนื่อยครับ เพราะว่างานหลักเราก็หนักอยู่แล้วเนาะแล้วก็เนี่ยผมถึงบอกไงบางคนก็จะบอกโอ้โหเฮ้ยพูดเป็นเล่นไปนะพี่เอ่อทำงานมาจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ขอพักบ้างได้ไหมนะฮะคำตอบคือได้นะครับ แต่มันก็อาจจะไม่ได้ ไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้โดยเร็วประมาณนี้ผมถึงบอกตอนต้นคลิปไงว่าเฮ้ยมันมันอาจจะไม่เหมาะกับทุกคนนะว่าสิ่งที่ผมจะเล่าต่อจากนี้มันไม่ใช่ทางลัดอะไรเลยมันเป็นทางตรงนะครับมันเป็นทางตรงที่สั้นที่เราสามารถไปได้จริงเรื่องแรกถ้าอยากถึงเป้าต้องมีรายได้เสริมนะครับ เรื่องที่สองนะครับก็คือห้ามสร้างหนี้ระยะยาวอันนี้ขอใช้คำว่าห้ามเลยแล้วกันเพราะอะไรครับเพราะว่าเรามีระยะเวลากรอบอยู่แค่เจ็ดปีถูกไหม ยี่สิบสามถึงสามสิบมีเจ็ดปีซึ่งถ้าเกิดว่าเราเผลอตัวเผลอใจไปสร้างหนี้ระยะยาวเช่นบ้านเช่นรถรถยนต์เนี่ยผ่อน ห้าถึงเจ็ด ปีนะครับซึ่งมันก็เต็มเล้งนี้พอดีถ้าเราเอาเงินเราไปจ่ายเป็นพวกค่างวดเหล่านี้เนี่ย โอกาสที่เราจะเก็บเงินไปถึงเป้ามันยิ่งน้อยลงเรื่อยๆนะครับ คืออยากให้เข้าใจความหมายก่อนผมไม่ได้หมายความว่าบ้านรถห้ามซื้อในกรณีคนทั่วไปนะ แน่นอนซื้อได้ครับมันเป็นเรื่องความจำเป็นเป็นเรื่องเงื่อนไขในชีวิตโอเคเราเข้าใจกันแต่ถ้าใครตั้งเป้ามีโจทย์ว่าเฮ้ยเราอยากจะไปถึง first million ให้ได้เนี่ย ผมคิดว่าการหลีกเลี่ยงการสร้างหนี้ก้อนใหญ่ในช่วงแรกๆเนี่ยหรือไม่มีเลยด้วยกันห้ามมีเลยนะฮะมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราถึงเป้าได้ง่ายขึ้นนะครับผ่อนบ้านล้านละ หกพัน ผ่อนรถก็เกือบหมื่นกว่าต่อเดือนอย่างเงี้ยคิดภาพสิว่าแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาเก็บถูกไหมฮะดังนั้นถ้ามีเป้าว่าจะเก็บเงินมันต้องยอมแลกกับอะไรบางอย่างนะครับเนาะเรื่องที่สองห้ามสร้างหนี้ระยะยาวสำคัญมากครับ ข้อที่สามนะครับ อันนี้ก็สำคัญอีกนะฮะว่าเป้าหมายเนี่ยมันต้องชัดเจนนะครับ ต้องชัดเจนมากๆต้องโฟกัสที่เป้าหมายมากๆและนอกจากนั้นเนี่ยก็จะต้องมีวินัยทำมันอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆด้วยนะไอ้คำว่าเจ็ดปีเนี่ยหรือบางคนน้อยกว่านั้นนะครับเจ็ดปีเนี่ยก็คือแปดสิบสี่เดือนถูกไหมครับแปดสิบสี่เดือนเนี่ยเราต้องอดทนอดกลั้นอยากจะซื้อไอ้นั่นไอ้ก็ยังไม่ซื้ออยากจะทำไอ้นั่นก็ยังไม่ทำอยากจะเที่ยวก็อาจจะ ชะลอชะลอไว้ก่อนเพื่อที่จะเก็บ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 เงินมาเรื่อยๆนะครับให้มันถึงเป้า คือต้องบอกว่าคนที่จะทำได้เนี่ยมันมันมีอยู่จริงนะแล้วก็ มีอยู่จริงๆอะนะครับเนาะคนที่สามารถทำได้แต่ว่า มันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับมันต้องเสียสละอะไรหลายๆอย่างอย่างที่ผมบอกไปนะซึ่งผมว่าข้อข้อสามที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญแทบที่สุดเลยนะครับคือพอเป้าหมายชัดรู้แล้วว่าเราอยากได้อะไรเนี่ยมันจะทำให้ทิศทางการเดินทางของเรารวมไปถึงไลฟ์สไตล์ที่เราใช้ในแต่ละวันเนี่ย มันมันเป็นไปได้โดยที่เราไม่สะดุดไม่ติดขัดอะไรมากนักนะครับเนาะ แล้วข้อสุดท้ายนะครับการที่จะไปถึงเป้าหนึ่งล้านบาทแรกได้เนี่ย ผมอยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่เป้าหนึ่งล้านบาทแรกด้วยนะเป้าหมายใดๆในชีวิตนะครับ มันควรจะมีควรจะวางควรจะ plan ไว้ แต่เราไม่ควรจะบ้าคลั่งหรือว่า crazy ไปกับมันมากนะครับคือผมอยากบอกว่าจริงๆในชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ยเราควบคุมอะไรได้น้อยมากๆนะไม่มีอะไรเลยครับที่สามารถควบคุมได้แทบจะไม่มีเลย ที่พอจะควบคุมได้มีเพียงอย่างเดียวคือตัวเราเองชีวิตเราเองนี่แหละว่าเฮ้ยการใช้จ่ายเราควบคุมได้ การแบบการพัฒนาตัวเองเราควบคุมได้ แต่จังหวะ rhythm หรือโมเมนตัมของชีวิตเนี่ยบางทีเราควบคุมอะไรไม่ได้เลย และที่สำคัญที่สุดนะฮะที่อยากจะบอกคือชีวิตมีจังหวะมีช่วงเวลาของมันนะครับ ต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เขียนเป้าทำ year plan มานะครับ มีทำ year plan ทุกปีเลย ตอนช่วงปีใหม่เนี่ยหลังๆก็จะจดโน้ตเป็นแบบ personal ส่วนตัวแล้วนะฮะ ก็ทำมาตั้งแต่เรียนจบเลยครับ จนวันนี้ก็ยังทำอยู่นะฮะ สิ่งที่ผมพบนะครับก็คือในแต่ละปีโดยส่วนมากเนี่ย สิ่งที่ผมทำได้เนี่ยมันจะน้อยกว่าสิ่งที่ผมทำไม่ได้เยอะเลย สมมติผม list มาประมาณ สิบ อย่างทำได้สัก สาม อย่างทำไม่ได้ เจ็ด อย่าง อันนี้คือปกติมากๆนะครับ แต่ประเด็นก็คือถ้าเราไม่ list ไว้เนี่ยเราจะไม่มีทางได้มันมาเลยนะ หรือแม้กระทั่งว่าไอ้ที่ผมทำไม่ได้ในปีก่อนหน้านี้ผมก็เอากลับมาทำใหม่ ถ้ามันยังเป็นเป้าหมายที่สำคัญสำหรับผมอยู่นะ เช่น สมมุติผม plan ว่าตอนผมอายุยี่สิบสามผมตั้งเป้าว่าอายุยี่สิบห้าผมจะเก็บเงินให้ได้ล้านหนึ่ง พอไปถึงอายุยี่สิบห้าเฮ้ยแม่งไม่ถึงว่ะ ได้แค่สามแสนแต่ก็เห็นไหมฮะ ถ้าไม่ตั้งอาจจะไม่มีเลยสักบาท แต่พอตั้งไว้ตั้งล้านหนึ่งไม่ถึงได้สามแสนเฮ้ยก็ยังโอเค ก็คิดซะว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะ เหลือ เจ็ดแสนใช่ไหมก็เอาเวลาต่อจากนี้กลับมาตั้งใหม่นะครับในปีถัดไปถัดไปถัดไปนะครับ ซึ่งแน่นอนสมมุตินะครับวันนี้เราฟังมาแล้วว่าจะตั้งเป้าให้ได้ หนึ่ง ล้านตอนอายุสามสิบ พอเอาเข้าจริงๆ พอเดินทางมาถึงอายุสามสิบ มันไม่ได้ครับ แต่ในบัญชีหันควับมาเจอเงินอยู่ หกแสน มันก็โอเคนะ ถูกต้องไหมฮะ เนาะมันก็ยังดีกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ปล่อยชีวิตให้มันไหลตาม flow ไปแบบนี้ผมว่าสุดท้ายแล้วการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันมันดีนะครับ มันเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากๆที่ทุกคนควรจะต้องทำกัน แต่ไม่อยากให้ทุกคนไปซีเรียสหรือแบบเรียกว่าไป ถ้าเป้าหมายนั้นมันเราทำเต็มที่แล้วอ่ะเราใส่สุดเราพยายามเต็มที่แล้ว แต่มันไม่ได้ ก็ให้เข้าใจว่า rhythm ของมันยังไม่มา เราทำเต็มที่แล้ว สุดท้ายถ้ามันไม่ได้ตอนอายุสามสิบ แล้วมันไปได้ตอน สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ ผมว่ามันก็ค่าเท่ากันนะครับ สุดท้ายแล้วสิ่งที่อยากจะเอามาแชร์ในเอ่อ Wealth Wisdom Podcast อี พี นี้เนี่ย ผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจไว้เลยครับว่าในโลกนี้สำหรับผมมันไม่ค่อยมีทางลัดอะไรนะ สุดท้ายแล้วเวลาที่เราไปหาทางลัดว่าเฮ้ยตรงนั้นมันเร็วกว่าตรงนี้มันดีตรงนี้มันซิ่งตรงนี้มันมูลอ่ะเผลอๆมันทำให้เราออกนอกเส้นทางที่เราควรจะไปด้วยซ้ำทำไปทำมาครับทางลัดที่สั้นที่สุดอ่ะมันก็คือทางตรงนั่นแหละ ที่เราก็ค่อยเดินแบบระมัดระวัง เดินอย่างตั้งใจมองซ้ายมองขวาไม่นอกลู่นอกทางนะครับ การเดินไปเรื่อยๆบนทางตรงแบบนี้เนี่ยมันเป็นทางลัดที่จะถึงเป้าหมายได้เร็วที่สุดแล้วนะครับ ไม่ว่าวันนี้เป้าหมายเราจะเป็น หนึ่ง ล้านแรก สิบ ล้านบาทแรกหรือ whatever เป้าหมายใดๆก็ตาม ผมว่าอยากให้ยึดหลักว่ามุ่งมั่นอดทนมีวินัยและทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ และผมเชื่อมั่นมากๆครับว่าสักวันหนึ่ง มันต้องถึงเป้าแน่ๆนะครับ ก็หวังว่า Wealth Wisdom Podcast ตอนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะที่กำลังนะครับ เอ่อเริ่มต้นชีวิตการทำงานนะครับ เริ่มต้นวางแผนทางการเงิน อยากจะเดินทางไปสู่ชีวิตการเงินที่ดีกันทุกคนนะครับ เป็นไงบ้างครับ ชอบ Wealth Wisdom Podcast อี พี นี้กันไหมครับ ถ้าเกิดว่าชอบนะครับ ทุกคนสามารถพิมพ์คำว่าชอบมาบอกที่ช่องคอมเมนต์ได้นะ สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ผมและทีมงานนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ ให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ